โปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม ชุดดูแลกระดูก สมอง การอักเสบในร่างกาย ประกอบไปด้วยเซเซนเชียลคือกระป๋องน้ำเงินกระป๋องล่าง กับแมกนีแคนดีซึ่งดูแลกระดูก ไบโอเมก้า และไวต้า ไวต้าให้ใช้เช้าสองเย็นสองไบโอให้ใช้เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง กระป๋องน้ำเงิน คอมิเนอรัล เช้าสองเย็นสอง แมกนีแคนดี เช้าสองเย็นสอง บวกอาหารเช้า พื้นเมือง แกง เห็ด ใส่ ใส่ผัก ปลาหลดทอด ต้มยำ ไก่ ผัดกะเพรา หมู ลาบหมู ของหวาน เต้าส่วน อาหารสุด คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด สนใจที่จะดูแลสุขภาพ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ไม่บวกค่าส่งแล้ว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งถึงบ้าน สวัสดี